เราจะกินนี่นะ สละหรือว่าซาลักนะ เราต้องเอาหนามออกก่อนโดยการอย่างนี้นะ เนี่ย ใส่ตะแกรงอะไรเนี่ย แม้กระทั่งเอเข่งขนมจีนเล็กๆอ่ะเอาเรามาประกบกันแล้วก็ทำอืมก็หมายถึงว่าทำให้มันเกล็ดมันร่วงอะเนาะหนามจะได้ไม่ทิ่มมือ เออ ประมาณนั้นอ่ะอืมเกลี้ยงแล้วค่ะนี่นะเกลี้ยง แกะดิมือจริงๆมือก็จับแกะได้เลยนะ ต้องใช้มีด แต่ใช้มีดก็ดีค่ะ <laughs> ปาริดามือค่อนข้างที่จะแตกง่ายนะ มันก็ช้ำๆหน่อยก็กินได้นะคะ ช้ำๆหน่อยก็กินได้นะ นะคะ กินเลย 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 อืมหวานหวานอืมชอบอ่ะ ชอบเปลือก ชอบกลิ่นของเขานะ ปาริดาเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบ มีความเป็นป่าป่า มีความเป็นกลิ่นอายธรรมชาติ ไปเที่ยวน้ำตกเงี้ย ชอบซื้อกิน เนี่ย กินเลย เอาวางวางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ดู เอาไว้ดู เออโอเค เดี๋ยวไม่ไม่เห็นนะ มีหน้าที่กินกินไป บอกปอกเขาปอกขายแล้วก็มีพี่น้องเขาปอกขายแล้วก็มีเด้อเนี่ยมันเป็นอ่าพื้นเพมันมาจากอินโดนีเซียเนาะแต่มันจะมีแบบเนื้อกรอบๆนะที่อินโดเนาะอืมว้าวนะหวานพี่น้องก็ต้องจิ้มพริกเกลือดอก แต่ปาริดาชอบ เอาเขาไปจิ้มพริกเกลือเด้ <laughs> ทำยังกับว่าเขาเปรี้ยวอย่างนั้นแหละมันติดเปรี้ยวนิดๆแหละค่ะ อืม แบบหวานนี่คือติดเปรี้ยวนิดๆเนาะอืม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 มาเอาแกะไปเรื่อยๆ แกะไปเรื่อยๆ Ooh, beautiful, beautiful. ว้าวว้าวอืมไหนอีกโอ้แกะก็ง่ายพี่น้องเอ้ยนี่มันต้องใช้มีดเลย อยู่กรุงเทพมันเหมือนสวรรค์นะ อยากกินอะไรมันก็ได้กิน เราก็เลือกเอาของถูกของแพงน่ะพี่น้อง ไต้ดาน่ะบอกกินดอกของแพง อืม ของแพงต้องมีคนเจ้ามือแม่ <laughs> อิ้ว ถ้าสั่นมันชีรอดที่ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยกันบ่มีเจ้ามือแต่กี้แหมมื้อนี่โอ้ยหากินเองพี่น้อง หากินเองอยู่แล้วตลอดแหละพี่น้องเอ้ย เอาเงินคนบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ตัวคนบ่เป็น มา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 ดูเด้อบัดนี้ มาดูเด้อบัดนี้ Open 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 ดูพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง Open เย็บเนี่ย อืม เอาปอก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 อีกปอกอีกปอกอีก เสียบ่อันใหญ่นี่แม่ เอาทรงมีสามเม็ดพี่น้อง แต่เห็นมันเห็นตำหนิมันมีตำหนินะ แต่เราคาดว่ามันจะเสียโอ๊ย ปาดโธมางามแต่งามว่าเด้พี่น้อง งามปะล่ำปะเหลือบ่เสียซ้ำพี่น้องนี่ บ่มีหม้องเสียซ้ำเอาแปลกดู Open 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 ปาดโธ นี่ อืม โอ้ ฮะ อืมกินกินอืม อืม หวานหอม แกะง่าย ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชม สละ หรือว่าซาลักนะ ว้าว บางคนก็บอกเขาไม่เคยเห็นนะ มีเพื่อนเอ่อคนฟิลิปปินส์ไปอยู่ไต้หวันเนาะ เขาบอกเขาไม่เคยเห็นผลไม้อะไรอ่ะ อ๋อว้าวดูต้องต้อง search ดูในอ่า Google เนาะ Picture search นะ from Google อืม Thanks so much everyone. Thanks so much my friend for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.